กราบ อัญชลี วันทา อภิวาท อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาท พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบ อัญชลี วันทา อภิวาท สุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย อย่ามีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กตังปุญญพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจ นั้นเถิด อิมินาปุญญกัมเมนะ ด้วยเดชะ
ก็จะมอบให้ คนที่เก็บได้นะครับนำไปใช้นะครับ คนที่เก็บได้คือนายนิธิพร พรหมศรีทา นักเรียนชั้นม.5/2 ปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ ออกมารับตังค์นะครับ เอานักเรียน นั่งตรง นั่ง